สวัสดีครับ เจอกันในตอนที่สองนะครับสำหรับวิดีโอแนะนำหลักสูตรการอบรม PIC สองศูนย์หนึ่ง C ในตอนนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดนะครับในส่วนของ Development Tools นะครับ Development Tool นะครับประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับนั่นก็คือตัวฮาร์ดแวร์ แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์เนี่ยจะเรียนรู้นะครับในส่วนของตัวบอร์ดทดลองสองบอร์ดหลักๆนะครับ นั่นก็คือตัวบอร์ด พี ซี เค พัน นะครับ เป็นบอร์ดนี้นั่นเองนะครับ นะซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรม PIC หนึ่งศูนย์หนึ่งมาแล้วนะครับก็จะรู้หลักการทำงานการต่อวงจรของบอร์ดนี้อยู่แล้วนะครับ อีกบอร์ดหนึ่งก็คือ ตัวโปรแกรมเมอร์นะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดที่ใช้ในการโปรแกรมตัว hex file ลงไปยังตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมตัวหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกับชุดฝึกชุดนี้นะครับนั่นก็คือตัว แอล ซี ดี นั่นเองนะครับ นะซึ่งเป็น แอล ซี ดี ขนาด สิบหก ตัวอักษรจำนวนสองบรรทัดนะครับ นะนั่นก็คือในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ สำหรับในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับก็จะเรียนรู้กัน สามตัวหลักๆนะครับแล้วก็ตัวพิเศษอีกหนึ่งตัวก็คือตัว Library นะครับ MPLAB คือเครื่องมือหลักในการพัฒนา Microcontroller ตระกูล PIC นะครับ นะซึ่งในตัว MPLAB เนี่ยก็ได้ทำการปลั๊กตัว Compiler แล้วก็ตัว PICkit ทู ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะซึ่งรูปร่างหน้าตาของ MPLAB เป็นแบบนี้ครับ นะครับก็จะประกอบไปด้วย ตัว Text Editor นะครับที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับตัวเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการ compile นะครับแล้วก็การติดต่อกับตัว PIC พี เค ทู นะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นเนี่ยนะครับลงไปยังตัว ซี พี ยู นะครับแล้วก็ควบคุมให้ ซี พี ยู run หรือว่า Reset ซี พี ยู นะครับผ่านหน้าต่างนี้นะครับ สำหรับคนที่เรียนรู้ตัว PIC หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาแล้วนะครับก็จะทราบดีนะครับว่าการใช้งานตัว MPLAB เนี่ยนะใช้งานง่ายนะสะดวกและก็รวดเร็วนะครับ นั่นคือ MPLAB นะครับ ต่อไปก็คือสำหรับตัว Compiler และก็ตัว PICkit ทู นะผมได้อธิบายไปใน PIC หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วนะครับแต่ก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับใน PIC สองศูนย์หนึ่ง นี้เช่นกันนะครับว่าทั้งสองตัวเนี่ยนะครับเราจะมีการกำหนดค่าต่างๆได้อย่างไรนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับในส่วนของ PIC สองศูนย์หนึ่ง นั่นก็คือตัว Library นะครับที่ผมได้เตรียมไว้ให้ Library ตัวนี้อัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมสำหรับการนำไปพัฒนาต่อยอดนะครับ รูปแบบการใช้งาน Library เนี่ยถูกออกแบบมาง่ายๆต่อการใช้งานนะครับแล้วก็มีการตรวจเช็ค Error ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจาก User นะครับไม่ว่าในเรื่องของ Stack Overflow นะครับ ในเรื่องของการ Interrupt นะที่อาจจะมีปัญหานะครับที่อาจก่อให้เกิดโปรแกรม hang หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมได้ทำการป้องกันไว้ให้อย่างดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวการใช้งาน library เหล่านี้เนี่ยก็จะสอดแทรกไปในส่วนของหัวข้อต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมา อธิบายในวิดีโอตอนต่อไปครับ เดี๋ยวในตอนต่อไป มาดูรายละเอียดในส่วนของ Display Control กันครับ